เคนะครับใครมาแล้วอย่าลืมกดแชร์นะครับไม่ว่าจะเป็นแชร์ปาร์ตี้รับชมหรือไลฟ์สดได้หมดถ้าสดชื่นจ้านะครับวันนี้นะครับ mindset NLP นะครับก็บอกได้เลยครับว่าสำคัญมากๆครับวันแรกเนี่ยเมื่อวานที่เราได้เรียนนะครับเมื่อวานน่ะเป็น NLP mindset ที่ดีมากใน Day 1เราสอนเรื่องการพูดในสิ่งที่เราต้องการให้เกิดและเราจะได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่เราต้องการนะครับมันเป็นการไม่เก็บพลังงานลบแต่ใน Day 2ครับดีกว่านั้นครับหลายคนครับคิดว่าตัวเองโง่ครับหลายคนคิดว่าตัวเองไม่เก่งครับหลายคนคิดว่าฉันไม่ดีพอครับหลายคนคิดว่าฉันไม่มีอะไรที่จะออกมาสู้ใครได้เลยในโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดหรอการทำวิดีโอสวยๆหรอหรือการทำรูปนะครับหลายคนคิดว่าฉันไม่เก่งไม่ดีไม่มีอะไรครับคุณจะเป็นอย่างที่คุณคิด คุณคิดอย่างไรมันออกมาจากในหัวของคุณก่อนและคุณก็เกิด action ขึ้นมาครับนั่นคือความน่ากลัวของความคิดแต่ความคิดมันก็ส่งพลังครับเพราะฉะนั้นวันนี้ mindset ที่2ครับใคร take note ได้ก็ take นะครับใคร take note ได้ก็ take นะครับใน mindset ที่2นะครับก็คือว่ามนุษย์ทุกคนมีศักยภาพในตัวเองที่จะประสบความสำเร็จนั่นคือ mindset ข้อนี้ครับทุกครั้งที่โอป้าสอน mindset นะครับอยากให้พี่จำ keyword มันก็ยังดีนะครับแล้วพอพี่จำ keyword นั้นพี่จะสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้การันตีครับเพราะส่วนหนึ่งที่สอนพี่นะครับเป็นหนึ่งในเนื้อหาของคอร์สแหกหัวรวยหนึ่งครับที่สอนคุณอยู่นะครับ ซึ่งคอร์สนี้มันเป็นคอร์สที่เปลี่ยนผลลัพธ์คนมามากมาย 95% เห็นผลลัพธ์นะครับในการเปลี่ยนชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมืออีก 5% ครับยังเรียนไม่จบขาดขาดหายไม่ลงมือทำไม่ต่อเนื่องนั่นคือผลลัพธ์แบบนั้นครับนั่นคือสิ่งที่คนเลือกนะครับแต่ 95% เป็นผลลัพธ์ที่สูงและเราการันตีผลลัพธ์จากทุกคอร์สออนไลน์ของเรานะครับเพราะมันเห็นผลครับไม่มีอะไรจะต้องพูดเยอะเจ็บคอนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับ mindset day 1 ก็คือการพูดในผลลัพธ์ที่ต้องการให้เกิดพูดในสิ่งที่คุณต้องการส่วนใน day 2 ครับจำให้ดีมนุษย์ทุกคนครับมีศักยภาพที่จะประสบความสำเร็จตั้งแต่เกิดแล้วจงจำไว้ว่าเรามีศักยภาพที่จะสำเร็จตั้งแต่เกิดแล้วถ้าเราฝัง mindset นี้ด้วยการโปรแกรมจิตตัวเองอาจจะพูดกับตัวเองก็ได้หน้ากระจกหรืออาจจะพูดกับตัวเองในระหว่างวันก็ได้ในใจหรือออกเสียงก็ได้ฉันมีศักยภาพที่จะประสบความสำเร็จตั้งแต่เกิดอยู่แล้วใครที่คิดว่าฉันสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับตั้งแต่เกิดอยู่แล้วช่วยพิมพ์มาเนี่ยครับไม่ว่าคุณจะอยู่ในปาร์ตี้รับชมหรือคุณจะอยู่ในไลฟ์สดนะครับ ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ในปาร์ตี้รับชมนะครับหรืออยู่ในไลฟ์สดพิมพ์มาเลยครับว่าฉัน มีศักยภาพที่จะประสบความสำเร็จตั้งแต่เกิดแล้วทำไมถึงต้องใช้คำนี้ครับและเพราะว่าตั้งแต่เราเกิดมานะครับเรายังคลานไม่ได้ถูกไหมครับเราก็หัดคลานครับพอเราคลานเสร็จเราก็หัดยืนใช่ไหมครับเรายังเดินไม่เป็นเราก็หัดเดินต่อครับและทุกครั้งที่คุณจะยืนนะครับคุณจะกล้ากลัวแต่คุณล้มเป็นพันครั้งเป็นหมื่นครั้งครับแต่คุณก็ยืนได้ใช่ไหมครับและคุณก็ล้มหลายครั้งครับกว่าคุณจะเดินได้ใช่ไหมครับและคุณก็ล้มหลายครั้งกว่าคุณจะขับจักรยานเป็นใช่ไหมครับนั่นแหละครับความสำเร็จแม้เพียงเล็กน้อยแต่มนุษย์กลับลืมบางอย่างที่ตัวเองมี เราทุกคนมีศักยภาพทั้งหมดเลยแต่เราไม่เคยจินตนาการสิ่งนั้นออกมาจากจิตใต้สำนึกเราจิตของมนุษย์มีอยู่3จิตครับ1ครับจิตสำนึกครับหรือ conscious mind นะครับ conscious mind นะครับหรือจิตสำนึกมีหน้าที่คิดรู้สึกตัดสินใจหรือสิ่งที่คุณรู้สึกทั่วๆไปเช่นเฮ้ยฉันอยากกินส้มตำก็คิดไปก็ไปกินส้มตำฉันอยากกินเนื้อย่างก็ไปกินเนื้อย่างครับแต่อีกอันนึงครับจิตใต้สำนึกครับหรือ unconscious mind นะครับเป็นจิตที่มีผลกับชีวิตคุณ 90% ครับมีผลกับคุณ 90% หมายความว่าวันนี้เป็นคลื่นใต้น้ำของคุณเลยครับที่คุณไม่รู้ตัวว่า คุณควบคุมมันได้แต่หลายคนครับไม่สามารถควบคุมมันได้ครับเพราะคุณไปใช้คำบางคำที่ เขาไม่ต้องการ จิตใต้สำนึกครับเราจะต้องไม่ใช้คำว่าไม่ อย่าถ้าแต่ไม่อย่าถ้าแต่เช่นฉันไม่อยากเป็นหนี้คุณจะเป็นหนี้ครับฉันไม่อยากเจอผู้ชายเจ้าชู้คุณจะเจอผู้ชายเจ้าชู้ครับเหมือนโอป้าครับฉันเกลียดผู้หญิงที่เจ้าชู้แล้วมาหลอกฉันเจอแบบนี้ตลอดเลยครับเก็ตเนาะถ้าเราพูดว่าไม่นะครับเท่ากับร้องขอมากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะต้องฝึกจินตนาการในความสำเร็จที่เราอยากจะเป็นออกมาหรือศักยภาพที่เราอยากจะมีออกมาจิตใต้สำนึกนะครับมีหน้าที่อะไรครับ yes and more ครับคือมีหน้าที่ให้และให้มากกว่าในสิ่งที่คุณขอหมายความว่าอย่างไรครับวันนี้นะครับคุณบอกว่าคุณไม่เก่งใช่ครับถ้าคุณบอกว่าคุณไม่เก่งเขาจะให้ในสิ่งที่คุณขอทันทีเลยให้ความไม่เก่ง กับคุณทันทีคือไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรคุณไม่สามารถทำสำเร็จได้เลย หรือคุณอาจจะมีนิสัยผัดวันประกันพรุ่งไปเลยมีนิสัยเดี๋ยวก่อนรอก่อนอะไรต่างๆนานาถูกไหมครับแต่ในวันนี้ครับถ้าคุณบอกว่ากูเก่ง กูสุดยอด กูทำได้ ศักยภาพบางอย่างมันจะออกมาครับเช่นวันนี้คุณจะไปแข่งวิ่ง4x100 โค้ชถามว่า จะชนะไหมโอป้าในแมตช์นี้ ต้องชนะสิ และบางคนไม่แน่ใจเหมือนกันโค้ชอ่ะ แต่ถ้าอีกคนหนึ่งครับไม่แน่ใจแต่อีกคนหนึ่งครับผมทำได้กูทำได้หนูทำได้ค่ะ มันจะมีทรัพยากรบางอย่างนะครับในทาง NLP เขาเรียกว่าทรัพยากรแต่ในที่นี้โอป้าจะขอใช้คำว่าศักยภาพละกันนะครับเพราะว่าหลายคนอาจจะเฮ้ยอะไรวะทรัพยากรคือเหี้ยอะไรวะกูไม่รู้จักนะครับ <laughs> ศักยภาพของเรานะครับมีอยู่เต็มไปหมดแต่เราจะต้องฝึกจินตนาการจินตนาการอย่างไรครับบ้านเราเขาเรียกว่าการมโน การมโนครับขอใช้คำนี้คุณจะเข้าใจง่ายกว่าที่จะพูดคำว่าจินตนาการคุณต้องมโนครับว่าคุณอยากสำเร็จแบบไหนเช่นวันนี้คุณจะทำโปรเจกต์ที่จะต้อง present หน้ากับบริษัทของคุณใช่ไหมครับสมมตินะครับคุณจะต้อง present ที่บริษัทของคุณเกี่ยวกับยอดขายของคุณในไตรมาสหนึ่ง คุณก็จินตนาการว่าคุณสามารถพูดได้ลื่นไหลวิธีการนะครับ วิธีการจินตนาการนะครับหลับตาหรือจะลืมตาก็ได้ครับเงยหน้าไปทางขวาบนนะครับแล้วคุณก็ใช้ความคิด นะครับถ้าคุณหันไปทางซ้ายนะครับมันจะเป็นการคิดถึงอดีตนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมองไปทางขวาบนนะครับแล้วก็ฝึกจินตนาการ หลับตาก็ได้ครับ เห็นตัวเองอยู่ในเหตุการณ์นั้นสมมตินะครับคุณจะต้องไป present ไตรมาสอย่างโอป้านะครับตอนที่ทำงานประจำก็จะต้อง present ยอดขายในแต่ละไตรมาสครับเห็นตัวเองนะครับยืนบนเวทีเห็นตัวเองยืนถือสไลด์อยู่เห็นตัวเองนะครับ present แล้วแคล้วคลาดปลอดภัยจากเจ้านายนะครับเห็นตัวเองนะครับพูดลื่นไหลเนี่ยเป็นต้นหรือเห็นตัวเองไปประกวดอะไรแล้วชนะยกตัวอย่างเช่นอีกตัวอย่างหนึ่งครับตอนที่โอป้านะครับไปประกวด All Star d t a c แต่ก่อนทำงาน d t a c นะครับที่ทำงานแรกเป็นการประกวดครับ เขาเรียกพนักงานที่มีศักยภาพนะไปประกวดนะครับศักยภาพหรือการที่บริการลูกค้าจริงๆนะครับแล้วใครจะเป็นที่หนึ่งของประเทศนะครับโอป้าได้ตำแหน่งที่หนึ่งของประเทศไทยนะครับนั่นหมายความว่าเรามีจิตนะครับที่ไม่กลัวเลยว่าคู่แข่งจะเก่งหรือไม่เก่งพี่แคทเรียสวัสดีอย่าลืมแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราไม่ได้มีจิตเลยว่าเราจะกลัวหรือไม่กลัวแต่เราจินตนาการครับตั้งแต่เราจะก่อนประกวดเลยว่าฉันสามารถ คือเขาจะให้เราไปบริการลูกค้าจริงๆนะของ d t แทนะสมมติลูกค้ามาปิดเบอร์ลูกค้ามาเปิดเบอร์เราจะต้องบริการจริงๆแล้วจะมีเจ้าหน้าที่คอยสอดส่องการทำงานของเราว่าเราทำงานดีไหม smooth หรือเปล่าหรือตรงตาม step ของเขาไหมนะครับพอเราทำแบบนั้นเนี่ยเขาก็จะให้คะแนนเรานะครับปรากฏว่าโอป้าจินตนาการครับก่อนที่จะเข้าไปโดยที่เราไม่รู้ว่าเราใช้ NLP นะเราจินตนาการว่าเราสามารถที่จะบริการลูกค้าลื่นไหลมากเพราะว่าเราเก่งอยู่แล้วนี่เราเยี่ยมอยู่แล้วนี่เราทำงานทุกวันน่ะทุกวันที่ไม่ได้การประกวดนะ ในทุกๆวันที่เราเป็นพนักงานบริษัทอ่ะเราทำงานเต็มที่ 100% อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นพอเวลาที่เขาส่งเราไปแข่งขันเราไม่จำเป็นต้องกลัวเราไม่จำเป็นต้องเตรียมตัวอะไรมากมายครับเพราะเราทำดี 100% ทุกวันอยู่แล้วพอวันที่คุณไปประกวดมันทำให้เหมือนกับว่ากูกำลังมาทำงานอยู่นะนั่นคือโกป้าจินตนาการว่าเราทำงานปกติเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจินตนาการว่าเราทำงานปกติ แล้วลูกค้าเข้ามาเราก็บริการลูกค้าปกติถูกไหมครับทำให้เราได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งขอบคุณครับแต่คนอื่นครับคิดว่ามันคือการแข่งขันครับเขาจึงเตรียมตัวอย่างมากครับเขาจึงกดดันจึงซีเรียสครับไม่สามารถชนะโอป้าได้เลยทั้งที่โอป้านะครับไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อนแต่หลายคนครับเป็นตัวเก่งเป็นจังหวัดกรุงเทพมหานครเงี้ยจะเป็นตัวเก่งถูกไหมครับกรุงเทพเชียงใหม่นะครับพวกหน้าตาดีๆแต่โอป้าหน้าตาดีกว่า <laughs> เราจินตนาการว่าเราทำงานอย่าง smooth โดยที่ไม่มีการแข่งขันเลยทำให้เราสามารถบริการลูกค้าแบบเป็นธรรมชาติและได้ที่หนึ่งโดยไม่มีข้อกังหาไม่มีใครกล้าบอกเลยว่ากูแพ้แต่กูได้ที่หนึ่งจ้าและหลังจากวันนั้นไม่เคยมีภาคอีสานนะครับคนใดได้ที่หนึ่งอีกเลยจนถึงณปัจจุบัน get ใช่ไหมหมายถึงว่าศักยภาพเรามันมีอยู่แต่เราไม่เคยร้องขอกับมันก็คือจิตใต้สำนึกของเรา เพราะฉะนั้นวันนี้ในการที่คุณจะร้องขอศักยภาพของคุณหรือคนข้างในตัวคุณน่ะยักษ์ข้างในตัวคุณออกมาคุณจะต้องขอมันจากจิตใต้สำนึกขอมันสิครับว่าคุณจะเอาอะไรมันมียักษ์ในตัวคุณอยู่แต่คุณแม่งไม่เคยขอหลายครั้งครับคุณไหลตกครับหลายครั้งคุณคิดมากครับแต่คุณไม่เคยทำร่างกายให้มันเป็นอย่างนี้เลยคุณไม่เคยแม้แต่ภาษากายคุณแม่งก็ไม่พร้อม นี่คือเหตุผลว่ามนุษย์ถึงไม่มีศักยภาพในการทำตัวเองให้สำเร็จเพราะภาษากายคุณก็ไม่ผ่านแล้วภาษากายของคุณ โอ้ฉันทำไม่ได้ ฉันไม่เก่ง หอไหลนะครับแต่จริงๆครับเราทำได้ครับเราต้องยืดอกเราขึ้นมาแบบนี้เปลี่ยนภาษากายก่อนเพื่อเปลี่ยนศักยภาพตัวเองการที่คุณจะเปลี่ยนนะครับศักยภาพจากภายในคุณต้องดึงมันออกมาจากภาษากายเมื่อภาษากายคุณพร้อมแบบนี้จิตใต้สำนึกจะให้และให้มากกว่าในสิ่งที่คุณพร้อม get ใช่ไหมครับ ใครที่ฟังปาร์ตี้ก็พิมพ์ผ่านปาร์ตี้นะครับใคร get กด1ให้หน่อยครับใคร get กด1ให้หน่อยอันดับแรกนะครับในการที่คุณจะดึงศักยภาพตัวเองออกมาด้วยชุด mindset แบบนี้ฉันมีศักยภาพโดยกำเนิดที่จะประสบความสำเร็จเอาตัวเองออกมาด้วยภาษากายแบบนี้ไม่ใช่โอ้ยจะทำยังไงดีกลัวการไลฟ์สดกลัวการขึ้นเวทีกลัวไม่เอาไม่ present ไม่ present อายเดี๋ยวเจ้านายว่าไม่เอาฉันไม่เตรียมตัวเหตุผลที่คนไม่กล้า present บนหน้าฉันเหตุผลที่คนไม่กล้ายกมือในสัมมนาเขาไม่ได้ยอมรับตัวเองครับและเขาไม่ได้มีการเตรียมตัว get ใช่ปะแต่ถ้าวันนี้คุณเตรียมตัวดีอ่ะโอป้าไป present หน้าห้องโอป้าก็ present ครับ การเตรียมตัว ทุกเรื่องเลยของชีวิตคุณไม่ว่าคุณจะเตรียมตัวไปออกเดทกับแฟนคุณคุณจะเตรียมตัวไป เที่ยวกับครอบครัวคุณคุณจะเตรียมตัวไปเรียนหนังสือคุณจะเตรียมตัวไปทำงานจะเตรียมตัวทำโปรเจกต์อะไร เปลี่ยนภาษากายก่อนแล้วคุณจะได้ศักยภาพภายในออกมาเริ่มจากการเปลี่ยนภาษากายครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะครับเคยสอนในคอร์สทำบุญเดี๋ยวเอามาสอนตรงนี้อีกนะครับก็ทำมือแบบนี้ครับ <coughs> ฉันทำได้นะครับ จริงๆแล้วถ้าในคอร์สทำบุญเราจะสอนเรื่องการมีความสุขนะครับแต่อันนี้เราอาจจะใช้คำนี้ก็ได้ครับเอามือออกมานะครับเพื่อฝึกให้ไหล่เราเนี่ยมันไปข้างหลัง ทำให้อกเรามันขยายนะครับทำให้ไหล่เราและอกเราขยายไหปลาร้าขยายนะครับในช่วงนี้ขยายเมื่อคุณขยายครับในภาษา NLP เขาเรียกว่าการเปิดรับการเปิดรับคือเราเปิดรับทุกอย่างจุดสำคัญนะครับของการที่เราจะมีศักยภาพสูงนอกเหนือจากภาษากายแล้วนะครับใครอยู่ในปาร์ตี้พิมพ์ปาร์ตี้นะครับใครอยู่ในไลฟ์สดพิมพ์ไลฟ์สดเนาะข้อความมันจะไม่ปนกันนะครับอ่ะข้อความมันจะไม่ปนกันแต่โอป้าก็จะเห็นว่าพี่พิมพ์อะไรนะครับพิมพ์มาได้เลยนะครับถ้าสดชื่นนะครับ นะครับโอเคนะครับต่อและสิ่งสำคัญครับนอกจากเราเปลี่ยนภาษากายนะครับเอาอีกรอบนะครับการเปลี่ยนภาษากายที่จะทำให้เรามีศักยภาพสูงนะครับจากที่เราหอไหลเฮ้ยกูทำได้กูทำได้ดิกูทำได้เราเคยบอกตัวเองทุกเช้าไหมครับว่ากูทำได้กูมีศักยภาพเคยไหมครับที่จะตบอกตัวเองออกมาเอายักษ์มันออกมาแต่เราไม่เคยเลย ตื่นเช้ามา เฮียต้องไปจ่ายบัตรเครดิต ไม่มีเงินจนเครียดตอนเย็นนัดเพื่อนแดกเหล้าดีกว่าอุ้ยเบียร์วน50 บาทไปดีกว่ามึง ต่างกันครับกับคนสำเร็จกูทำได้ กูทำได้ กูทำได้ลองตบตัวเองตอนนี้ได้ไหมครับ ตบแรงๆหรือตบเบาๆลองตอนนี้ดูก็ได้ครับสัก3 ครั้งกูทำได้กูทำได้กูทำได้ใส่อารมณ์เสียงแบบนี้ให้มันรู้ไปว่าระดับพลังงานคุณจะต่ำทำดูครับตอนนี้แล้วถ้าคุณทำแล้วช่วยพิมพ์บอกได้ไหมครับไม่ว่าคุณจะเป็นฟังสดหรือย้อนหลังพูดแค่แท้ไม่เก็ตหรอครับกูทำได้กูทำได้กูทำได้ลองดูสิครับว่าคุณจะจิตตกหรือพลังงานตกได้หรือเปล่า เมื่อคุณเปลี่ยนภาษากายให้เป็นคนมีศักยภาพ คุณจะได้รับจากทางจิตให้คุณเป็นคนมีศักยภาพเช่นเดียวกัน จิตใต้สำนึกนะครับจะให้และให้มากกว่าในสิ่งที่คุณร้องขอเมื่อเราบอกว่าเราทำได้ภาษากายมันไปจิตก็จะไปตาม ถ้าวันนี้คุณไม่สามารถควบคุมทางจิตได้ให้คิดดีคิดบวกหรือคิดในทางสำเร็จ คุณจะต้อง เอาร่างกายมานำสวัสดีค่ะอ๋อโอเคสวัสดีค่ะพี่เจเบนนะครับสวัสดีนะครับโอเคนะครับถ้าวันนี้คุณใช้จิตคุณนำไม่ได้ว่าฉันรวยฉันรวยได้ฉันสำเร็จได้ฉันขายดีขายเก่งไม่สามารถใช้จิตนำตัวเองได้เลยไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เช่นติดหนี้เยอะจนไม่สามารถบอกว่ากูรวยได้ ล้มเหลวเยอะจนไม่สามารถบอกว่ากูจะดีได้กูเก่งได้กูไม่สามารถคิดได้เลยโอป้างั้นมึงใช้ภาษากายสินี่คือร่างกายมึงมึงต้องควบคุม ถ้าคุณไม่คุมร่างกายมันจะควบคุมคุณเหมือนเป็น transformer เลยครับ keyword ข้อที่2คือ ของการที่เราจะมีศักยภาพในตัวเอง และอยากให้จำไว้ดีๆนะครับมนุษย์ทุกคนมีศักยภาพโดยกำเนิดที่จะประสบความสำเร็จ keyword ข้อที่2ของ mindset นี้คือเราจะต้องเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง เราจะต้องเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งการเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งคืออะไรครับ เราเป็นหนึ่งเดียวกับอากาศ เราเป็นหนึ่งเดียวกับเสียงเราเราเป็นหนึ่งเดียวกับร่างกายเราเราเป็นหนึ่งเดียวกับพัดลมกับแอร์กับบรรยากาศกับความร้อนกับฝนเราเป็นหนึ่งเดียวกับพลังงานทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราหลายคนบอกพลังงานมีจริงเหรอ ลองทำมือแบบนี้ดูครับตอนนี้นะครับใครที่นั่งฟังอยู่ เยี่ยมนะครับพี่แอลสุดยอดมากลองทำมือแบบนี้ดูนะครับการทำมือแบบนี้ตอนนี้เลยนะครับเราลองทำมือแบบนี้ครับหลายๆครั้งครับคุณจะเริ่มรู้สึกถึงความร้อนเผาแล้วลองเปลี่ยนครับลองเปลี่ยนทิศทางดูนะครับลองเปลี่ยนทิศทางดูนี่เป็นการสอน NLP แบบเลิศนะครับ คุณลองเปลี่ยนทิศทางนะครับลองเปลี่ยนดูนะครับลองเปลี่ยนนะครับแล้วคุณจะเห็นว่ามือคุณร้อนขึ้นแต่ถ้าคุณเอามืออยู่เฉยๆนะครับไม่นานมือคุณก็เย็น นั่นเขาเรียกว่าระดับพลังงานครับตอนที่เราขยับร่างกายเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณต้องการเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเอง คุณก็สามารถทำท่านี้ได้ครับเวลาที่คุณจะทำงานจะขึ้นไปสัมมนาจะขึ้นไป present จะออกมาไลฟ์สดครับสามารถทำอย่างนี้กับตัวเองได้นะครับนี่เป็น process นะครับฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งนะครับถ้าคุณเรียนของ NLP นะครับเขาจะสอนคุณในสิ่งนี้เพราะฉะนั้นนะครับนี่เป็น process ที่คุณได้เรียนโดยที่คุณไม่ต้องจ่ายเงิน 45,900 เอาไปทำเลยครับไม่ว่าจะก่อนไลฟ์สดก่อนทำงานก่อนทำสิ่งใดฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งพูดอย่างน้อย7ครั้งนั่นก็คือ7วินาทีครับฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งหลับตานะครับแล้วก็ทำไปฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งครับทำมือเหมือนโอป้าเลยครับจะทำซ้ายทำขวานะครับพูดอย่างน้อย7ครั้งแล้วคุณจะรู้สึกนะครับว่าเมื่อเราเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเองศักยภาพที่แท้จริงมันจะมาตอนไหนครับเมื่อเราเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งความหมายของมันก็คือเมื่อเราไม่ได้อยู่ในภาวะที่คิดอะไรเลยหรือที่เรียกว่าสภาวะว่างเปล่า หรือปล่อยวาง เมื่อคุณไม่ได้คิดอะไรเลยอยู่ในสภาวะที่ปล่อยวาง สติปัญญาจะมาตอนนั้นเลยครับ คำตอบทุกอย่างจะออกมาตอนนั้นเลยครับฉันเป็นหนึ่งหรือบางทีที่คุณเครียดได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเครียดหรือจะขึ้นไปทำอะไรต่างๆนานาหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ไลฟ์สดที่ทำงานจะไปออกเดทหรือต้องการสมาธินะครับหรือต้องการสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองโดยระดับพลังงานฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง ทำมือให้แบบว่ากระแดะสดิ้งให้หมดนะครับฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งและตอนสุดท้ายครับให้คุณเอามือมากอดตัวเองขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ฉันพร้อมแล้วโอเคไหมครับนี่คือ process ที่สอนคุณในค่ำคืนนี้ครับ ไม่ต้องไปเรียนถึง 4-5 หมื่นครับฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งนะครับ7ครั้ง หลังจากนั้นก็ขอบคุณกอดตัวเองแน่นๆครับแล้วขอบคุณ3ครั้ง และหลังจากนั้นให้คุณตบอกคุณอกซ้ายของคุณด้วยความเชื่อมั่นครับกูทำได้ หรือจะ3ครั้งก็ได้ครับหรือ1ครั้งหรือ3ครั้งก็ได้กูทำได้กูทำได้กูทำได้สิเว้ย รับรองครับการไลฟ์สดคุณจะดีขึ้นการ present หน้าห้องคุณจะดีขึ้นการทำหลายๆอย่างของคุณจะมีสติมากขึ้น พลังงานมันจะต้องถูกเปิดก๊อกครับมันถึงจะทำให้คุณปล่อยเหมือนกับตอนนี้คุณเป็นท่อน้ำใหญ่ๆคุณต้องเปิดก๊อกมันครับคุณถึงจะเปิดมันออกได้คุณต้อง open ครับหรือคุณต้องเปิดรับพลังงานครับการที่คุณบอกว่าคุณเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งหมายความว่าคุณน่ะฟังดีๆนะครับคุณอย่าพูดอย่างเดียวคุณต้องใช้ภาษากายด้วยการที่คุณใช้ภาษากายนะครับ NLP คือการใช้กายกับใจรวมเป็นหนึ่งเดียวเมื่อคุณรวมเป็นหนึ่งเดียวคุณจะค้นพบว่าศักยภาพมันง่ายเหลือเกิน Keyword ข้อที่3ครับฉันรับผิดชอบทุกอย่างที่ฉันทำฉันรับผิดชอบทุกอย่างที่ฉันคิดให้จำข้อนี้ไว้นะครับเมื่อเราคิดได้แบบนี้ นะครับฉันรับผิดชอบทุกอย่างที่ฉันทำฉันรับผิดชอบทุกอย่างที่ฉันคิดฉันรับผิดชอบทุกอย่างที่ฉันเป็นเมื่อเราเข้าใจ mindset นะครับแรกแล้วแล้วเราก็แตกมาเป็น keyword ที่3เนี้ย เราจะต้องรับผิดชอบทุกอย่างที่เราทำ เรากำลังเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนั่นหมายความว่าเมื่อเรามีความรับผิดชอบการลงมือทำของเราก็จะเป็น 100% งานของเราก็จะออกมา 100% ถ้าคุณทำงานเพียง 50% โคตรขี้เกียจแม่งเล่น Facebook ในเวลางานคุณแม่งขี้เกียจในการทำงานแล้วคุณจะมาหวังเงินค่าคอม 50,000 ค่าคอม 10,000 100,000 ไม่มีทางครับ no way นะครับ หรือสำหรับคนที่ทำงานหนักๆเราไม่ได้เลื่อนตำแหน่งคุณพังไปแล้วครับคุณอย่าลืมว่าคุณมาสมัครงานนั้นเพื่ออะไรกลับไปตอบคำถามคุณด้วยสิ่งที่โอป้าถามนี้นะครับหลายคนบอกเฮ้ยทำงานมานานเฮ้ยไม่ได้เลื่อนตำแหน่งนะครับโอป้าก็เคยเป็นคนหนึ่งครับที่คิดอย่างนั้นสุดท้ายครับเราคิดจนแบบจิตตกว่าเราทำงานตั้งเยอะทำไมเราไม่ได้เลื่อนตำแหน่งนะครับทำให้เราจิตตกและเครียดและเราก็ลดศักยภาพตัวเองจนเราเชื่อครับว่าเฮ้ยเราแม่งแบบไม่ดีพอเห็นไหมครับเมื่อคุณส่งภาษากายหรือความคิดบางอย่างมันจะส่งผลกระทบกับการกระทำแล้วการกระทำก็สะท้อนกลับมาเป็นความคิดอีกครั้งหนึ่งทำให้คุณเจอแต่เรื่องลบๆครับ และสุดท้ายครับคุณเจอเรื่องลบบ่อยจนคุณเคยชินจิตคุณเคยชินครับว่าคุณล้มเหลว ล้มเหลวล้มเหลวล้มเหลวเมื่อจิตคุณเคยชินครับคุณแม่งก็จะล้มเหลวทางการกระทำ แล้วก็ล้มเหลวความคิดซ้ำซากซ้ำซากซ้ำซากนี่จะเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายคนล้มเหลวเหลือเกินแล้วไม่สามารถคิดได้เลยว่าตัวเองเก่ง เราชอบคิดว่าเราโง่ การที่เราเรียนจบประถมมัธยมต้นมัธยมปลายมหาลัยคุณแม่งก็โคตรเก่งแล้วล่ะ เราสามารถอ่านอังกฤษได้บางคำถูกต้องครับเยี่ยมครับพี่แคทเรียคิมเผื่อเพื่อนนะครับเราสามารถอ่านอังกฤษได้ไม่มากก็น้อยเราสามารถอ่านภาษาไทยรู้เรื่องเราสามารถคิดเลขได้ เรากำลังมองในจุดที่มันแย่เราโฟกัสจุดที่เป็นลบเราจึงไม่สามารถเห็นตัวเองที่มีศักยภาพได้เลยเพราะฉะนั้นเอา process ในวันนี้ไปใช้นะครับให้วิธีการกับคุณแล้วแล้วก็ให้วิธีคิดกับคุณด้วยอยู่ที่คุณจะทำหรือเปล่าถึงแม้จะสอนฟรีหน้าเพจนะครับ <coughs> แต่ เนื้อหามันพรีเมียมใครดูโชคดีเพราะฉะนั้นช่วยกันกดแชร์ออกไปนะคะเพื่อให้เพื่อนๆของเราได้ตื่นรู้กันกับคนที่จิตตกอยู่เครียดอยู่แล้วแม่งบอกว่ากูแย่กูไม่ดีพอกูไม่สำคัญ ทำให้พวกเขาตื่นได้แล้วครับเมื่อเขาตื่นคุณก็จะตื่นเช่นเดียวกันเราให้ในสิ่งที่ผู้คนต้องการเราก็จะได้ในสิ่งที่เราต้องการเพราะฉะนั้นฝาก mindset นี้ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับมนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์ มนุษย์ทุกคนมีศักยภาพนะครับโดยกำเนิดที่จะประสบความสำเร็จหมายความว่าไม่ว่าคุณจะเกิดระดับไหนของชีวิตคุณจนมากรวยมากคุณก็สำเร็จได้ครับถ้าคุณเชื่อมันก็เป็นตามที่คุณคิดครับแต่ถ้าวันนี้คุณไม่เชื่อมันก็จะเป็นตามที่คุณคิดสิ่งใดที่คุณคิดเป็นตามสิ่งนั้นเลยครับเพราะฉะนั้นจงเลือกคิดให้ถูกครับว่าเราจะคิดว่าเรารวยหรือเราจะคิดว่าเราจนเราจะคิดว่าเราทำได้หรือเราจะคิดว่าเราทำไม่ได้นะครับคุณมีสิทธิ์เลือกในสิ่งนี้สวัสดีครับพี่พจน์นะครับ และพี่สุริรัตน์นะครับ กำลังจะปิดไลฟ์สดแล้วนะครับอย่าลืมฟังย้อนหลังนะครับ มาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับไม่เป็นไรเนาะแต่อย่าลืมกดแชร์ให้โอป้านะคะพี่พจน์และพี่สุริรัตน์นะครับเดี๋ยวเรากำลังจะปิดไลฟ์สดแล้วนะครับนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้นะครับก็เป็น NLP ในด้านของ mindset นะครับในสิ่งที่สอนคุณนะครับเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อหาในคอร์สเรียนของคอร์สแหกหัวรวยหนึ่งโอเคนะทำไมต้องชื่อว่าแหกหัวรวยครับหลายคนครับโอป้าตั้งชื่อคอร์สนะครับ Open Your Mind หรือแหกหัวรวยหนึ่งเนาะมาเพราะว่านะครับมนุษย์เนี่ยติดปัญหาเยอะเหลือเกินแล้วคนก็ inbox มาเยอะ เราจึงตั้งคอร์สนี้ขึ้นมานะครับคอร์สนี้มัน สอนไปแล้วล่ะแต่เราสามารถเรียนย้อนหลังได้นะครับและส่งการบ้านได้ขอบคุณนะคะพี่พจน์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับแหกหัวรวยหนึ่งนะครับนี่เป็นเนื้อหาในเดือนนี้บางส่วนนะครับมาจากคอร์สแหกหัวรวยหนึ่ง แหกหัวรวยหนึ่งนะครับมันเปลี่ยนคุณแล้วก็เปลี่ยนใครหลายคนมาแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนชีวิตใหม่มาแล้วทั้งเรื่องความมั่งคั่งสุขภาพความรักต่างๆนานานะครับมันเป็นเรื่องของการสื่อสารกับตัวเองครับวันนี้ขอบคุณครับพี่สุริรัตน์ครับ NLP นะคะเป็นการเรียนรู้ในเรื่องการสื่อสารกับตัวเองครับตอนที่โอป้ามีปัญหา7 ปีที่แล้วติดหนี้นะครับแล้วก็มีปัญหาความรักไม่เข้าใจสิ่งนี้ครับแต่พอเราเปลี่ยนมุมมองในเรื่องการสื่อสารตัวเองใหม่โลกเปลี่ยนเมื่อคุณเปลี่ยนมุมมองครับและมุมมองมันมาจากไหนครับมุมมองมาจาก mindset ครับบอกได้เลยว่าโอป้านะครับมีจุดนี้ได้เพราะ mindset ครับไม่ว่าจะเจออะไรกระทบปั้งนะครับแต่เรายังยืนหยัดอยู่เพราะอะไรครับ mindset ครับ เศรษฐีเลือกเรียน mindset ก่อนสิ่งอื่นครับและนะครับอยากจะมีคอร์สแนะนำนะครับที่ใครอยากจะลงเรียนก็สามารถเรียนได้นะครับลืมบอกนะครับในเดือนนี้นะครับเดือนตุลาคมนี้แหละเป็นเดือนวันเกิดของโอป้าอีสานนะครับ ในช่วงนี้พี่ๆลงคอร์สไหนก็แล้วแต่นะครับมันลด 20% ทั้งหมดทุกคอร์สเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะลงคอร์สไหนก็ 20% นะครับเพราะฉะนั้นก็คอร์สเก่าคอร์สใหม่หรือจะคอร์สปัจจุบันที่เป็นแหกหัวรวย3ก็ลด 20% ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากด้วยนะครับคอร์สดีบอกต่อนะครับมีหลายคนเรียนแล้วได้ผลลัพธ์ดีมากนะครับโอป้าประทับใจทุกๆคอร์สนะครับนักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนมากคอร์สโอป้าครับเน้นผลลัพธ์ครับที่คนเอาไปทำได้จริงเน้นสิ่งที่คุณเอาไปทำได้และเกิดผลลัพธ์เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากบอกต่อด้วยนะครับทุกๆคอร์สนะครับจนถึงวันที่ 12 ตุลาคมลด 20% ทุกๆคอร์สนะครับและคุณยังจะได้แต้มสะสมด้วยนะครับคุณสะสม 10 แต้มนะครับสามารถเลือกคอร์สไหนก็ได้ครับเรียนฟรีนะครับไม่ว่าจะเป็นคอร์สหน้าหรือคอร์สเก่าได้หมด นะครับอันนี้ฝากด้วยนะครับแหกหัวรวยหนึ่งเป็นการเรียนเรื่องการสื่อสารกับตัวเองนะครับให้มีผลลัพธ์ใหม่แล้วก็เรื่องการเข้าใจตัวเองและเข้าใจคนอื่นทำไมเราต้องเข้าใจตัวเองครับเพราะว่าถ้าคุณเข้าใจตัวเองแบบผิดว่าคุณโง่คุณไม่เก่งคุณห่วยแตกคุณก็จะเป็นอย่างนั้นครับแต่คอร์สนี้ครับมันเปลี่ยนให้คุณได้เจอสิ่งใหม่ครับการันตีเรียนไม่เห็นผลยินดีคืนเงินครับมาบอกเลยแต่คุณจะต้องเรียนให้ครบ21วันต่อเนื่องนะครับถึงกล้ามาเอาเงินคืนถ้าคุณเรียนขาดขาดหายหายขาดขาดหายหายแล้วมาเอาเงินคืนไม่คืนครับเพราะคุณไม่ได้ลงเต็มร้อย คุณทำเต็มที่ทำ process ทำเวิร์กช็อป21วันรวดครับถ้าคุณไม่เปลี่ยนคุณมาเอาเงินคืนเลยนี่คือคุณไม่มีความเสี่ยงเลยแม้แต่บาทเดียวครับแต่ถ้าคุณเปลี่ยนนะครับคุณก็เปลี่ยนในทางดีโอป้าดีใจด้วยครับส่วนอีกคอร์สหนึ่งที่อยากแนะนำครับแหกหัวรวย3ที่กำลังสอนในปัจจุบันครับปลดล็อกคนไปมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเคลียร์คุณตั้งแต่เรื่องเงินความรักพ่อแม่พี่น้องไม่เอาทั้งหมดเลยนะครับเรื่องงานกูก็เคลียร์นะครับ แหกหัวรวย3นะครับราคาเท่ากับแหกหัวรวย1เลยนะครับ790เรียน21วันต่อเนื่องเหมือนกันนะครับและอีกคอร์สสุดท้ายครับที่อยากจะนำเสนอพี่เหลือเกินครับซึ่ง อาจจะไม่ได้ลด 20% สำหรับคอร์สนี้นะครับเพราะว่ามันถูกอยู่แล้วเนาะเป็นมินิคอร์สที่ตั้งขึ้นมานะครับเนื่องจากเป็นเดือนเกิดอย่างที่บอกเนาะนอกจากเราจะลดราคา 20% ทุกๆคอร์สให้กับพี่ๆแล้วนะครับในคอร์สเนี้ยคอร์สไลฟ์สด 14 วันนะครับเป็นคอร์สที่สอนแบบพรีเมียมนะครับในเวลา 14 วันสอนให้คุณนะจากไลฟ์สดไม่เป็นเป็นไลฟ์สดเป็นคิดหัวข้อเป็นคิดเนื้อหาเป็นนะครับและปลดล็อกการไลฟ์สดให้กับคุณด้วย 14 วันเต็มครับจ่ายที่ราคา 199 บาทขึ้นไปนะครับหรือคุณจะจ่าย 199 ก็ได้หรือจะจ่าย 500 ก็ได้ขั้นต่ำที่ 199 ขึ้นไปครับเรียน 14 วันเต็มสามารถเรียนย้อนหลังได้ตลอดและตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงสอนสดด้วยนะครับใครที่อยากจะออกมาสร้างตัวตนในโลกออนไลน์อยากจะสอนแบบ CF นะครับคิดเนื้อหาไม่ออกอย่าลืมมาพิจารณาสวัสดีอย่าลืมย้อนนะครับ เพราะฉะนั้นจะฝากคอร์สดีๆ3คอร์สนี้ไว้นะครับส่วนท่านไหนที่สนใจคอร์สไหนนะครับก็ขอรายละเอียด inbox ในแอดมินได้นะครับในเพจนี้เนาะวันนี้ก็เดี๋ยวจะปิดไลฟ์สดได้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวนะครับจะปิดไลฟ์สดได้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับมนุษย์ทุกคนมีศักยภาพนะครับที่จะประสบความสำเร็จตั้งแต่เกิดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมเอา process ไปใช้นะครับฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งแล้วก็กอดตัวเองแล้วก็ตบอกตัวเองอย่างนี้ครับมันจะทำให้คุณนะครับ up energy ขึ้นมาเมื่อภาษากายคุณเปลี่ยนครับการันตีครับคุณทำต่อเนื่องศักยภาพของคุณที่อยู่ภายในความเก่งของคุณจะเริ่มกลับคืนมาความมั่นใจก็เริ่มกลับคืนมาการันตีครับโดย Master Coach NLP คนนี้ที่ทำมาแล้วนะครับโอเควันนี้ก็กราบขอบพระคุณและสวัสดีพรุ่งนี้เรามาเจอกันประมาณทุ่มครึ่งนะครับใครสนใจคอร์สไหนก็ inbox ได้นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ